ถึงแล้วนะครับ อยู่ระหว่างทำการจัดเตรียมนะครับ เดี๋ยวจะนำ
สวัสดีครับ
ลอยลอยลอย ออกแล้วออกแล้วแล้ว
ไปด้วยค่ะไปด้วย ลงกระป๋องค่ะตรง
กำลังจะไปเลิกงานกำลังจะกลับบ้านนะ
ผมจะไป
วงการแพทย์
พี่ดอยไปด้วยกัน
บ้านก็อยู่แถวไหนครับเนี่ย
บ้านน่าจะอยู่บางปูบางปูค่ะ
โรงงานอยู่ตรงไหน
เขาขับมาจาก
สวนส้มค่ะ
สวนส้มที่ทำงาน กำลังจะกลับบ้านเหรอ
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
เขาเพิ่งเลิกงานหรือยังไงครับ
ไม่ค่ะเลิกตั้งแต่10 โมงน่าจะมี
พอดีวันนี้มันมีไหว้ศาล
ไหว้ศาลที่บริษัท
ทำบุญที่บริษัท
ค่ะ
ยังไงอะคะพี่
ก็ ผมจะรอเลี้ยวครับ แล้วมันมีรถเนี่ยมันมีรถเก๋งจอดอยู่เนี้ยเขาก็ตามตูดผมมา พอรถเก๋งจอดปุ๊บผมก็ไม่มีรถ เพราะมันไม่มีรถแทรกเข้ามาอยู่แล้ว ผมก็เลยเลี้ยว พอเลี้ยวปุ๊บมอไซค์ก็พุ่งเข้ามาครับ
อ๋อมอไซค์ตามหลังพี่มา
ผมก็เสียงอะไรไม่รู้เสียงตึ้มผมก็เลยจอด เพราะผมไม่เห็นละ
แล้วคือมอไซค์ตอนพี่เลี้ยวมอไซค์ตามหลังพี่มาป่ะคะพี่เห็นไหม
ไม่มีอะครับไม่มี เพราะว่ารถผมเห็นรถกระบะไอ้รถเก๋งเขาจอดแล้ว เพราะรถเก๋งอยู่เลนขวาสุดเขาจอดแล้ว จอดแล้วแสดงว่าไม่มีใครมาเพราะผมอยู่เลนสอง เลนสองมอเตอร์ไซค์จะมุดเข้ามาไม่ได้ ผมก็เลยเลี้ยว พอสักพักหนึงก็เสียงตั้ม ผมก็เลยจอด พอรถเก๋งเห็นมอเตอร์ไซค์ชนปุ๊บเขาไปเลยเขาไม่เลี้ยวแล้ว
รถเก๋งก็ตรงไปเลยเงี้ย
เขาก็หักหลบแล้วก็ไปเลย